เป็นยังไงเหรอใคจะรู้วก็สานนะคะก็ในเร็วๆนี้นะก็จะมีครตมคครับเลยในเร็ว้นวันที่29ตุลานี้จีนเสร่อิเทอนันรอทงครับเป็นคอนิ์เปดอัลบั้มของเราชื่อคเสิร์ต